สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยลำเพลิน Official นะครับผม กำลังจะเตรียมซ้อมนะครับ เสือจะได้เสือเฮ็ดแปดรอบแล้ว
เอาของขึ้นมาได้
เนาะเจ้าพึ่งมาเนาะ
โอ้ยแจกแน่
เดี๋ยวมันอยู่มีอยู่ในห้อง
ใส่ เตอร์นะ
มันมีอยู่ห้องอยู่สองสามร้อยตัวอยู่
ไป
เอาอีหลี บรรยากาศนะครับ สุดยอดเลย โอ้ สุดยอดโอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีครับ อืม บรรยากาศนะครับผม มองนี่ น่าจะเอาอันนี้มาเทเนาะตรงนี้เนาะ น้องรัดไปใส่เนาะน้องรัด น้องรัดไปใส่ โอ้น้องรัดมาแล้ว
ยายพ่อคุณพี่กันชายมาทานข้าวค่ะ ได้ไปกินจากบ้านโน้นไม่เห็นมาเลยเนี่ยจะเที่ยงแล้ว
โอ้โหน้องรัด ไปต่อไปกับขี่เพิ่งมา
ว่าอยู่เนี่ยคุยกับแม่พรอยู่ว่าคุณพี่กันชายไม่เห็นมาถ่ายเลยวันนี้
เออ เอาอ่ะไป ไปต่อไปขับขี่เพิ่งมา
อืม
ทำอะไรกินวันเนี้ย
อันนั้นอาหารเที่ยงอาหารเที่ยงเพิ่งเสร็จเนี่ย
นี่อะ ไหนไหนเปิดดูสิ
ว่าเดี๋ยวมันจะซ้อมไวก็เลยเนี่ยอันนี้ผัดผักรวม
โอ้โอเค
เอออันนี้อาหารเช้าลงพร้อมกันกลัวไม่พอ
โอ้
อันนี้เมื่อเช้าไม่ไม่บอกว่าซ้อมใกล้เที่ยงทำตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยแล้ว
เออ นะ
นึกว่าซ้อมเก้าโมง
ทำเป็นแหละกินสองอย่างไปเลย
ไม่เป็น ไม่เป็นไร
โอ้น่าสดใสมากเลยเนาะ
อืมตามน้ำทาแป้งแล้วค่ะ
โอ้โห รอให้ผู้บ่าวมาจุ๊บ
มีเวลาผู้บ่าวตื่นสายมากผู้บ่าวนี่เออ
โอ้ ตายบ่ตายกับเผาได้เลยผู้บ่าวได้เลย <laughs> เออ
เพราะแม่นเผาเผาหรอ ที่เห็นวงว่าลูกใช่ไหม ไอ้หน่อยเต้นถืออยู่กัน
แต่ว่าอากาศดีดีนะมึงเนาะ
โอกาสดีมันนี้มันไม่ไม่ฝนแล้วก็มันลมเย็นด้วย
อากาศ เขากำลังจะซ้อมกันนะครับ
ทันไหมเนี่ยแดนเซอร์หญิงทันไหมเนี่ยอุตส่าห์ทำไม่รอนะเนี่ยปกติทำยังไม่ทำนะเนี่ยอาหารเที่ยงเนี่ย ถ้ากลัวไม่พอกินเดี๋ยวไม่มีแรงเต้น เดี๋ยวไม่มีแรงซ้อม น่าเห็นไหมล่ะคุณปอยโมโหแล้วนะว่าเป็นโกนหรือเปล่าเนี่ย
เออเออเออ
สงสัยพวกนี้วันวันวันเอาภาษาบอก
เอาเร็ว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 
อันนี้ลุงพลนะเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว สามแม่ทำไม่ทำไม่กินก่อนเวลา
โอ้ ได้ข่าวว่ามีกาแฟกินเยอะเนาะ
กาแฟพี่พรให้อยู่นี่แหละลองอยู่เนี่ยยังไม่กินเลยมันร้อนเนี่ย
เออ ก็ไปอัน
กินอยู่
บอกเขาอยู่ ซื้อกาแฟมาให้เจ้าแล้ววะ
แล้ว เออแล้วบอกแล้วมือแล้วเราก็เลยสื่อมันเนี่ย
เราไปใส่ระบุ
แล้วกินเอาตำบักหุ่งไปกินไปใส่ตำบักหุ่งก็ถอดให้ไปถอดปลาหมึกไหน
ว้า อืม
เพื่อนมือสั่ง
ไม่ตักอะไรไปอ่ะ
อยู่ว่ามันอยู่หอผ้าเนาะ
ไป
บอกแล้วอยู่
สวัสดีครับ ขอไปวัดความดันขึ้นว่านี่ขึ้นสองร้อย
โอ้คือขนาดนั้นมันจะเป็นเบาหวานเหรอวะไม่เป็นอยู่บ่
บ่บ่เป็นเพราะว่าบ่ได้ตรวจแหม
บ่ ถ้าคอยตรวจบ่เป็นต้องคอยอ้วนเขาก็บ่เป็น
บ่โอ้เขาก็บ่ได้อ้วนปานใดแหม
บ่เจ้าก็บ่ได้อ้วนดอก ว่าเจ้าตอนนั้น
บ่อันเขาบ่ได้นอนซื่อๆมื้อ
ตอนนั้นคอยซ้ำแม่นุ่ยบอกเขาอยู่โรงแรมเนาะเขาตรวจได้หน่อยมันว่าพี่ทำไมพี่ไม่เป็นพี่ตั้งอ้วนมันว่ะ
อืม
บัดผู้จอยเพิ่นเป็นก็
อืม
โรงพยาบาลพญาไทตรวจน่ะ บ่เป็น
แพนด้าลูก ลูกแม่ลูกรักของแม่
นี่ก็มานี่แหละพี่พรน่ะ
อื
พี่กาแฟให้ขนมปังกินไปแล้ว
ม เป็นดาวเนาะทุกวันนี้เนาะ
เร็วเลยนะคะตั้งเวลาก่อนนี่จะกินข้าวก่อนเนี่ยอุตส่าห์แม่ทำไม่รอแล้วเนี่ย
เร็วๆเพิ่นเอิ้นซ้อมแล้ว
กลัวไม่ทันกินเนี่ยกลัวอาหารไม่พอ พวกผีก็มากินไม่ทัน เออไม่รู้จักกินก่อน มีอากาศดีนอน
ฟุกก็คุยแต่กับกิ๊กเอ้ยฟุกก็ได้ แฟนอยู่ไหนแฟน
แฟนอยู่ศิลปินภูไทยครับ
โอ้โห เดี๋ยวก็ไปศิลปินแล้วกูว่านี่ เดี๋ยวแฟนก็เรียกตัวไป ครับพี่น้องครับ เพลงหยังนอ เพลงหยังนี่
จาก
คือสิบ่ติดลิขสิทธิ์ดอกเนาะ
เพลงสมัยเก่ามันติด
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับช่องแชร์ลำเพลิน Official นะครับผม วันนี้ก็มา เลาะนะครับ วันนี้ก็มาเลาะนะครับ
ไม่ขึ้นเหรอ
เลาะเล่นนะครับวันนี้นะครับผม
ไม่ขึ้นเหรอ
ตอนนี้กำลังจะซ้อมนะครับผม
ไม่ไม่หมดเลย
กำลังจะซ้อมนะครับผมน้องๆกำลังจะซ้อมนะครับ กำลังจะซ้อ นะครับวันนี้ ยอดเลยนะครับ น้องๆกำลังจะซ้อมครับลุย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  ลุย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  ลุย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  ลุยลุยลุยนะครับผม อ่ะหมานเลขหมานเบอร์หมานเลขหมานเบอร์เด้อไฟกระได นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นะครับพี่น้องครับ เตรียมซ้อมครับเตรียมซ้อมนะครับผม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฮะ บอบอบอ ฮะ กินแล้วแกงปลาคอใส่หัวปี คุณ บ้านใหญ่ มาหยังมาตัดชุดบ่ เอาเอาโอ้โอ้ โอ้โอ้ ถ้าพี่น้องไปเบิ่งน้ำมัน โอ้เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ โอ้ โหดขนาดเลยปะ สวัสดีครับ โอ้โอ้โอ้ อ้าวพี่ยาว
ครับผม
พี่อยากกินข้าวยัง
ครับกินแล้ว
วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
อันนี้ได้สองครับ
โอ้โหคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
สามพันสองครับ
สามพันสองป้า
ครับสามพันห้าแล้วขึ้นแล้วสามพันห้าแล้ว
สามพันห้าแล้ว โอ้ สุดยอดเลย
วันสามพันสอง
อ่าชื่อช่องอะไรนะ
ยาวเป็นตะเบิ่งลำเพลิน Official ครับ
อ่า
ฝากด้วยนะครับ
วันนี้ได้สองคลิปแล้ว ได้วันละกี่คลิป
บางครั้งก็สี่บางครั้งก็ห้า
โอ้ สุดยอดสุดไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผม
ยาวเป็นตะเบิงลำเพลิน Official ครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม